สวัสดีหน้าร้อนเมืองไทยครับพบกันนะครับกับช่องสีชัยสตาร์มอครับหน้าร้อนแบบนี้นะครับมีเพื่อนหลายคนที่เล่นเกมผ่านโน้ตบุ๊คครับบ่นกันว่าเครื่องร้อนจังเลยทำยังไงดี วันนี้ผมจะมีวิธีมาทดสอบนะฮะ การ ทำให้เครื่องโน้ตบุ๊กของเรานั้นเย็นลงนะฮะผมมีวิธีการมาทดสอบประมาณ 4-5 วิธีนะฮะเดี๋ยวไปดูว่าวิธีไหนเย็นที่สุดครับไปเริ่มกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ครับผมก็อยู่ในเกม Red Dead Redemption นะฮะเดี๋ยวเราดูกันก่อนฮะว่า โน้ตบุ๊กเดิมๆที่วางกับพื้นแบบไม่ได้ห้องแอร์แบบเนี่ยฮะอุณหภูมิเป็นยังไงนะฮะตอนนี้อุณหภูมิการ์ดจออยู่ที่นี่65 องศานะฮะ อุณหภูมิ CPU ที่ 79 องศานะฮะน่าจะเห็นกันนะฮะนี่ เดี๋ยวเล่นสักพักหนึ่งนะฮะ ก็ ดูนะฮะ ตอนนี้ อุณหภูมิ เป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราลองวิ่งทั่วๆนี้สักหน่อยหนึ่ง ครับ เห็นไหมฮะอุณหภูมิ CPU เนี่ยขึ้น8แตะ80แล้วนะฮะ84แล้วครับ ฮะ80 84แล้วฮะ นี่เห็นไหมฮะ นี่ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ ของอย่างแรกที่เราจะมาทดสอบการระบายความร้อนนะฮะ เป็นกระเป๋าฮาร์ดดิสก์นะฮะเราจะมาลองไว้ใต้นี้ฮะ ให้ตัวโน้ตบุ๊กมัน เหมือนกับว่ามีพื้นที่ในการ นะฮะช่องว่างระหว่างนี้นิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะได้ ให้ลม flow นิดนึงฮะ นี่ฮะ เอาจริงๆแล้ววิธีนี้ผมก็ไม่คาดหวังกับความเย็นนะฮะเห็นไหมครับ80 81เท่าเดิมเลยครับเท่ากับ เดิมๆของเครื่องนะฮะ อันนี้คงไม่ได้อะไรนะฮะ ไม่ได้มีอะไร ฮะ ไปจังหวะแตะ90ด้วยนะฮะ น่ากลัว โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปเลยครับที่ต่อไปก็คือนี่ครับ เป็นพัดลมโน้ตบุ๊กที่ขายตาม ร้านทั่วๆไปนะฮะ ที่มันรองโน้ตบุ๊กแล้วก็มีพัดลมนะฮะนี่อันนี้มีลมถึง5ตัวเลยนะฮะ ดูสิครับว่า มันจะ ช่วยให้เย็นขึ้นไหมนะฮะ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราได้ติดตั้งนะฮะไอตัวพัดลมนะฮะ ไปแล้วนะฮะ เห็นว่า CPU เย็นขึ้นมาก เย็นขึ้นมากเลย นะฮะ ก็ยังแตะ80กว่าอยู่ดีนะฮะ นี่แค่วิ่งนะยังไม่ได้สู้รบกับใครเลยนะฮะ ความร้อนเป็นไง80กว่า90นะฮะ เห็นไหม เราไปชมวิธีต่อไปดีกว่าฮะต่อไปนะครับ เป็นเจ้าตัวนี้ครับพัดลมไอเย็นนะฮะนี่ ฮาตาริ ข้าวเกรียบเลยเพื่อนเอ้ยไม่ใช่ฮาตารินะฮะ เราเปิดที่เบอร์3เลยนะครับนะฮะแล้วเปิดโหมดครู โหมดคู่นะฮะ พัดลมไอเย็นนะ นี่เห็นไหม ตัวเลขแตะ70กว่า ลองดูสิ ปึ๊บโอ้ลื่นลื่นลื่น เห็น ไหม เอ้ยเย็นกว่าเนี่ย80เองครับ มีเกือบ90บางจังหวะนะฮะ เอ้ยนี่ไม่ถึง8ไม่ถึง90เห็นไหม อุณหภูมิการ์ดจอก็ลดลงนะฮะ วิธีนี้ เข้าท่าเนี่ย บางจังหวะก็70 80นะฮะลดไปเป็น10องศาเลยนะเนี่ย เห็นไหม79ค้างยาว วิ่งมาเนี่ย เดี๋ยวมีวิธีหนึ่งฮะเดี๋ยวเราไปลองทำกันครับนี่ครับอีกวิธีหนึ่งของเรานะฮะ พัดลมเหมือนกันนะแต่เป็นพัดลมธรรมดาครับ ฮาตาลินะครับ นี่ผมเปิดเบอร์2เอ้ยเบอร์3ไปเลย เบอร์3ฮะ โอเค นี้ เรามาดูกันครับว่า ฮาตาลิเหมือนกัน จะเย็นกว่าไหม ไป วิ่ง ถือว่าใช้ได้นะฮะใกล้เคียงกับพัดลมไอเย็นนะฮะ นะฮะ แตะ80เย็นเหมือนกันนะ ไม่ได้นะบางจังหวะก็มี90เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นะฮะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยครับ โอเคสรุปนะฮะเราทำทั้งหมดประมาณ1 2 3 4 4วิธีนะฮะ แล้วก็เอา เรียกอะไร ไอ้กระเป๋า เนี่ยพวกเนี้ยไปลอง ให้มันมีพื้นที่ในการระบายความร้อน อันนี้ผมว่าไม่ช่วยอะไรเลยนะฮะไม่ค่อยช่วยแล้วก็ อย่างที่สอง นะฮะ อย่างที่สองที่เรา นะซื้อมานี่ ลมไอเย็นพัดลม แพดอะไรเนี่ยที่รองโน้ตบุ๊กเนี่ย ห้าพัดลมเนี่ย ก็ไม่ช่วยนะ ไม่ช่วยให้เย็นขึ้นนะครับ ไม่ช่วยเลยอันนี้ฮะ โยนไปทิ้งไปนะฮะ อย่างที่สามนะฮะพัดลมไอเย็นนะฮะ ไอเย็นแล้วเปิดโหมดคูลด้วยนะฮะก็ ช่วยได้นะฮะบางจังหวะนี่ก็ลดลงมานะฮะอย่างเมื่อกี้จาก89 90 90 กว่าบางทีแตะ74 75นะฮะ ลดเป็น10องศาเลยนะฮะก็ถือว่าอันเนี้ย ดีนะฮะช่วยให้ เครื่องเราเย็นขึ้นแน่นอนนะฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายคือพัดลมธรรมดาเลยทั่วๆไปทุกบ้านน่าจะมีการพัดลมธรรมดานะฮะ เปิดเบอร์3เลย พัดลมผมนี่18นิ้วนะฮะฮาตาริ18นิ้วลมปลิวแบบว่าหัวฟูเลยนะฮะ ก็ช่วยได้ประมาณเกือบๆพัดลมไอเย็นเลยนะฮะดีประมาณกันเลยนะฮะสรุปก็ ไปหาพัดลมมาเป่าฮะดีสุด เย็นสุดเลยครับ นะฮะยกเครื่องนิดนึงให้มันเผยอนิดนึงฮะ นั่นแหละนะฮะ วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาว Gamer นะฮะทั้งหลายที่ใช้โน้ตบุ๊ก ในการเล่นเกมนะฮะช่วงนี้หน้าร้อนต้อง เบาๆหน่อยนะฮะถ้าบ้านใครไม่มีแอร์นี่ลำบากนะครับ นะ หวังว่ามีประโยชน์ครับสำหรับวิธีทั้งหมดที่ผมเอามานำเสนอในวันนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อ๋ออย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับ